พระพุโตท่านพูดคำคำหนึ่งซึ่งสําคัญนะครับท่านบอกว่าถ้าอยากสนใจธรรมะให้เร็วถ้าอยากเห็นคุณค่าของธรรมะท่านบอกให้มีจิตน้อมเข้ามาคิดถึงธรรมดาของชีวิตคือคนเราเกิดมาต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำมาหากินต้องสูญเสียวัตถุอันเป็นที่รักบ,บางครั้งได้บางครั้งเสียคนเรามีสรรเสริญแล้วบางครั้งมีคนดินทาบางครั้งเราสมหวังบางครั้งเราผิดหวังแล้วเราก็เกิดแก่เจ็บตาย นี่คือสิ่งที่มันเป็นธรรมดาของชีวิตพระพุทธองค์ท่านบอกว่าถ้าอยากให้ธรรมะเข้ามาในเนื้อในตัวของเราเร็วๆอ่ะให้คิดถึงสิ่งที่เป็นธรรมดาของชีวิตบ่อยๆในที่นี้นะครับผมแนะนําไม่คิดถึงความตายหลักการคิดถึงความตายเดี๋ยไม่ใช่แค่รู้ว่าวันหนึ่งคนต้องตายนะครับอย่างเราเห็นข่าวหนังสือพิมพ์นี่ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเอ้ยมีคนนั้นคนนี้ตายไม่ใช่คิดอย่างนี้อย่างนี้ยังไม่ใช่มรณาน,นุสติเมื่อเรารู้ว่าในกอในขอตาย คนนั้นคนนี้ตายให้เราน้อมไปด้วยน้อมไปว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเป็นเช่นเขาความตายเนี่ยไม่ได้ล่วงไปจากเราได้ไม่ได้พ้นเราไปได้น้อมน้อมไปคิดว่าวันหนึ่งเราก็ต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้พอมันน้อมไปคิดบ่อยๆคําถามก็คือนะครับสมมติว่าผมถามทุกท่านในที่นี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาความตายบ่อยๆเราคิดว่าเราจะโกรธน้อยลงไหมครับอิจฉาน้อยลงไหมครับอยากมีอยากได้อยากเป็นน้อยลงไหม ผมว่าน้อยลงเยอะเลยแหละส่วนใหญ่เราไม่ได้คิดถึงความตายส่วนใหญ่เราคิดเหมือนกันแต่คิดไม่ค่อยบ่อยเพราะเราคิดถึงความตายนานๆทีเราเลยไม่ค่อยได้ไปทําบุญสุนทานรวจมนต์ไปช่วยเหลือคนสมมุติวันนี้ครับคุณหมอมาบอกเราว่าคุณอาจจะอยู่ไม่เกินหนึ่งเดือนนะเพราะคุณเป็นมะเร็งผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยครับจะเริ่มเข้าหาธรรมะและจะเริ่มอยู่กับครอบครัวจะเริ่มคิดถึงสิ่งที่เราทําที่ผ่านๆมา เริ่มที่จะให้อภัยไม่อยากเก็บความโกรธความเกลียดไว้นะครับบางทีรู้สึกว่าโกรธเกลียดใครก็อยากจะไปอโหสิกรรมมาเขาเวลาที่เรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตายเนี่ยเราจะเลือกเก็บแต่สิ่งดีๆไม่เก็บอะไรที่มันไม่ดีเราจะเลือกของเป็นแต่บางทีเราใช้ชีวิตเป็นนานๆด้วยความที่มันต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต้องไปทํางานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ยครับพวกนี้มันทําให้เราลืมไปบางทีเราลืมว่าเออวันหนึ่งเราต้องตาย เออชีวิตมันชั่วคราวพอเราลืมปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราโกรธมากเกินความจําเป็นอยากได้เกินความจําเป็นเบียดเบียนคนอื่นเกินความจําเป็นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทุกท่านคิดถึงความตายบ่อยๆน้อมมาว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเช่นนี้เนี่ยอันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมแล้วนะครับคือการภาวนาแบบหนึ่งเขาเรียกว่ามรณานุสติพระพุทธองท่านสันเสริญมรณานุสติท่านบอกว่ามรณานุสติเนี่ย ถ้าเทียบกับการปฏิบัติทมหลายๆอย่างนะมันเหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าช้างในใหญ่ใหญ่กว่ารอยเท้าของสัตว์อื่นๆเราทําอะไรเราก็เข้าไปอยู่ในรอยเท้าช้างเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิจารณาความตายซ้ําๆนะครับมันจะทําให้จิตใจเราเป็นธรรมะมากขึ้นอยากบริจาคทานมากขึ้นอยากอยู่ในศีลมากขึ้นอยากภาวนามากขึ้นจริงๆแล้วมันทําให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายนะครับผมคิดว่าพอเราอายุถึงจุดๆ